โยไฮ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ โดยที่ผมจะเพิ่มเข้าไปในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเพิ่ม add-on เข้าไปประมาณเอ่อสี่ add-on นะครับ ก็จะมี add-on อาวุธ add-on กระเป๋านะครับ แล้วก็ add-on ประเภทม็อบใหม่ๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับ แล้วผมก็จะทำการเพิ่ม add-on เข้าไปสี่ add-on นะครับ ซึ่งผมจะเพิ่ม add-on เอ่อเกี่ยวกับอาวุธเข้าไปอยู่ประมาณสอง add-on นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม add-on กระเป๋าหนึ่ง add-on แล้วก็จะเพิ่ม add-on เกี่ยวกับ mod นะครับหนึ่ง add-on นะครับ เพื่อเพิ่มท้าทายในการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะ โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ขอเพิ่มเสียงเกมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้าง world อยู่นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะ โอเค โอเค เสร็จแล้ว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเกิดใต้น้ำได้ไงเนี่ย ดูเหมือนว่าผมลง add-on อันนี้มันจะแจก แจก เอ่อ ที่ขุดให้ผมด้วยนะ เฮ้ย ทำไมมันว่ายน้ำเร็วแปลกๆวะ What ฮะดูผมคิดไปเองวะ มันว่ายน้ำเร็วแปลกๆนะครับ โอเค เกิดมาในโลกนี้แล้วนะครับ ดูซิมีอะไรใหม่บ้าง tin pickaxe เป็น pickaxe ชนิดใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะ หรือว่าที่ขุดใหม่นะครับ โอเค อย่างแรกที่เราต้องทำนะก็คือตัดไม้นะ ตัดไม้นะครับ โอเค แล้วก็ครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนานหลายหลายเดือนนะ ก็จะมีแบบอะไรงงๆบ้างนิดนึงนะครับ วู้ดาบใหม่เยอะแยะเลยฮะ ใช้บล็อกเดียวเหรอเนี่ย น่าจะใช่นะ อืม มีอาวุธใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะ แล้วก็เครื่องมือชนิดอื่นนะครับ ถือว่าดีนะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ฮะ นั่นมันม็อบใหม่ อู้ ต้นไม้ ผมว่าทางที่ดีไม่ควรเข้าไปใกล้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวตายเอา โอเค จะไม่ยุ่งแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมันว่ายน้ำเร็วแปลกๆวะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ บล็อกมาเนี่ย เฮ้ย โอ้โหว่ายน้ำโคตรเร็วเลย ผมว่าไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวนะ แค่ช่างมันแล้วกัน ถือว่าเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ตรงนี้มี โอ้หลุมขนาดใหญ่เลยนะครับ เอาไว้ให้เราไปหาแร่ใหม่นะ อู้ ถือว่าดีไปเลย โอเค ไหนลองขุด ไปดูข้างล่างสิ ผมเจอถ่านนะครับ โอเค เจอถ่าน เฮ้ย ซอมบี้ โอเค ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดหินตรงนี้แล้วกัน ขุดสักประมาณสิบบล็อกแล้วกันนะครับ สิบบล็อก สิบสองบล็อกประมาณนี้นะ โอเค ขุดเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกัน เผื่อไม่พอนะ โอเค ยี่สิบสี่บล็อกละ โอเค แค่นี้น่าจะพอนะ เอ่อ ซอมบี้ โอ้ย โอ้ย เหี้ย ซอมบี้เล็ก ชิบหายละ ชิบหายแล้ว ไม่อยู่ละ โอ้ ให้ตายเถอะ ครับ ดาบแป๊บนึงนะครับ ดาบคาตานะ ใช่ป่ะ คาตานะ คาตานะ เอาทุย มาดิ ซอมบี้ ปึ๊บ ดูเหมือนว่ามันจะเพิ่ม buff อันนี้ด้วยนะครับ buff ไปแล้ว buff แบบ strength นะ ถือว่าดีเลย โอ้ skeleton เฮ้ย อันนั้นม็อบใหม่นะครับ ซอมบี้อะไรวะ สีแดง เหมือนหินแมกมาเลยอะ ผมว่าผมขึ้นไปดีกว่านะ แม่งไม่ปลอดภัยว่ะตรงนี้ อาหารก็ไม่มีด้วย เดี๋ยวผมต้องไปหาอาหารก่อนแหละ หรือว่าไปหาคนแก่ด้วยนะครับ เผื่อมาทำเตียงนะ โอเค ช่วงแรกๆก็จะน่าเบื่อหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะหาแร่กันยาวๆนะครับ แล้วก็จะเดินหาพวกอาหารอะไรพวกนี้นะ อู้ คาตานะ โอเค ตัดไม้ เรายังไม่มีขวานเลยแฮะ จะว่าไป ตัดไม้ โอเค ตัดไม้แป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะคราฟขวานขึ้นมานะครับ ขวาน ขวาน โอเค ขวาน โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ มันอ่านว่าอะไรวะ ฮะ เออ ผมลองคราฟมาใช้แล้วกัน มันทำอะไรได้อ่ะ มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันแฮะ คราฟมาก่อนแล้วกัน เฮ้ย ข้างล่างตรงนี้มีเหมืองวะ แต่ไม่ลงไปดีกว่า แม่งอันตรายด้วย มันลึกนะ มันค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงนะ โอเค ผมว่าผมตัดไม้ดีกว่านะ หรือ อืม ใช้ตัดหญ้าเหรอ ก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ดิ ไหนลองเอาตีวัวดิ โอเค ตีวัว โอเคนะครับ ตีวัวปุ๊บ แล้วมันจะได้ผล เอฟเฟกต์ regen เลือดนะ ก็ถือว่าดีแหละ แต่ได้แต่ผมดู damage ตะกี้นะ damage มันเพิ่ม มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรปะ damage มันจะเบานะครับ ถึงมันจะ regen เลือดก็เถอะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไม้สักประมาณนึงแล้วกันนะครับ ตัดไม้ โอเค เฮ้ย อันนี้มันกระต่าย กระต่าย มีเขาด้วย ค่านี้จะได้อะไร ไม่ตีใช่ไหม โอเค ตาย drop อะไรอะ เอ่อ มันก็ตายทั่วไปเลยแฮะ แกะ ฆ่าทิ้งแล้วกัน โอเค ตัดไม้เพิ่ม ก่อนที่มันจะมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องหาที่หลบภัยนะ เพื่อเวลากลางคืนนะนะ ผมไม่รู้ว่ากลางคืนมันจะมีม็อบใหม่มาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเอ่อลง add-on ผมก็ไม่ได้ดูคลิป แบบคนที่รีวิวเลยนะ คือแบบผมเอามาลงปุ๊บปั๊บแล้วก็มาเล่นเลยนะครับ โคตรแบบ อื้อหือ เป็นการท้าทายแบบใหม่นะครับ <laughs> โอเค ตัดไม้นะครับ ตัดอีกต้นหนึ่งแล้วกัน โอเค เออจะว่าไปนะครับ ผมลืมบอกนะ Minecraft ที่ผมเล่นตอนนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ ก็ผมเล่นแล้วลง เอ่อ add-on บ้างมันก็จะมีอาจจะมีบั๊กอะไรเพิ่มเติมนะครับ มันต้องเจอแน่ๆแหละบั๊กนะครับ เวลาลง add-on นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอในรูปแบบไหนอะนะ โอเค ตรงนี้มีเหมืองให้เราไปสำรวจนะครับ มีทอร์ชแค่อันเดียว สวย ตรงนี้เหมาะสำหรับการสร้างแคมป์ฮะ สร้างบ้านพักชั่วคราวที่อยู่อาศัยนะฮะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้แหละเป็นที่อาศัยชั่วคราวนะครับ เออ และผมก็ยังไม่ได้บอกนะ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะ ซึ่งใน Minecraft Series นี้นะ ผมก็จะทำการขุดแร่ไปเรื่อยๆ แล้วก็หาอาวุธต่างๆนานานะครับ คือแบบหาอาวุธไปเรื่อยๆนะ คืออันนี้ผมจะไม่เล่นแบบฆ่า Ender Dragon นะครับ ก็จะหาม็อบใหม่แล้วก็ฆ่าทิ้งไปเรื่อยๆนะ จนกว่าผมจะพอใจแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกประมาณกี่ อี พี นะ หรือว่ากี่ part นั่นเองนะครับ ก็เอาแน่นอนไม่ได้อะเออ โอเค ผมจะปิดตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไอ้พวกม็อบหรือว่าซอมบี้ creeper อะไรเข้ามานะ ก็ซวยนะครับ ชิบหายเลยนะครับ โอ้ มืดแฮะ มืดจังเลย โอเค ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ผมมองเห็นครับ โอเค ได้โคแล้วครับ ปึ๊บ แล้วก็ทำทอสเลย แล้วก็แปะตรงนี้ โอเค แปะตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะ ด้วยทางเข้า โอเค เดี๋ยวผมจะอุดตรงนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บแบบนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะอุดนะครับ ผมจะทำประตูสองประตูแล้วกัน โอเค แล้วก็ติดอีกบล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งโอเค ประมาณนี้ ปึ๊บ ทำประตูอย่างแรกแล้วก็ทำแป้นเหยียบสองอันนะครับ โอเค แบบนี้ โอเคนะครับ แล้วก็เอาแป้นเหยียบวางตรงนี้ โอเค สวยงามนะ เรายังไม่มีอาหารสินะ เดี๋ยวผมเผาอาหารแป๊บนึงนะครับ ขอก่อนที่ผมจะเผาอาหารผมเผาถ่านก่อนนะ โอเค อ่าฮะ โอเค นอนได้นะ ผมนอนก่อนแล้วกันนะครับ Spawn point set โอเค เวลาเราตายเราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำทอร์ชเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็ เฮ้อ มันมีดาบหลายแบบดีแฮะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะ ถือว่าสวยงามนะครับ กระเป๋าลายวัว แล้วก็กระเป๋าลาย ลาย เอ่อ อะไรไม่รู้นะอีกอันหนึ่ง โอ้ ข้างล่างก็จะมีอุปกรณ์ใหม่เพียบเลยนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นเนื้อเหรอ เออ เนื้อที่เสียบกระดูกนะ โอเค มีดาบอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เอ่อ อืม เดี๋ยวผมจะลองคราฟดาบใหญ่แล้วกันนะครับ เอ่อ มันคราฟยังไงนะ โอเค Stone long sword นะครับ damage มันเยอะนะครับ damage มันเท่าไหร่วะ ผมลืมแล้ว โอเค โอ้ ช่างมันแล้วกัน ไหนลองดูดิ ผมจะเปิดโหมด อันนี้นะครับ มุมมองบุคคลที่สามนะว่าถือยังไงนะครับ โอ้ ถือว่าเท่เลยนะ เท่นะครับ ทำให้ผมนึกถึง Minecraft Hexxit เลยแฮะ นะครับ นึกถึง Minecraft Hexxit เลย นึกถึงวันเก่าๆนะครับ ที่ผมเล่น Minecraft นะ โอเค คาตานะ เดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันนะครับ เออ หรือว่าเอามาใช้ก่อนดี เออ เอามาใช้ก่อนแล้วกัน เนื้อ โอเค เดี๋ยวจัดของแป๊บนึงนะครับ โอเค เผา ทอดเพิ่มอีกอันนึงแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวผมเข้าไปสำรวจในเมืองเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้มีซอมบี้สองตัว โอ้ซอมบี้แมกมา ผมไม่รู้ว่าถ้ามันตีเราเราจะติดไฟหรือเปล่านะแปลว่าผม ไม่ไปยุ่งกับมันแล้วกันเฮ้ยแร่ใหม่ผมเจอแร่ใหม่แล้วครับท่านผู้ชม โอเคซอมบี้ ซอมบี้ สามตัวแฮะ ฮิวเลือดฮิวเลือด ฮิวเลือดโอเคตาย ข้างบนเป็นทางตันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ tin ore นี่แหละในการขุดนะ อันนี้เป็นแร่อะไรวะ แร่อะไรวะ tin แร่ tin แร่ที่เราใช้ขุดนี่ป่ะเออ pickaxe ที่เราใช้ขุดนี่ป่ะที่มันทำมาจากแร่นี้ น่าจะใช่นะครับเพราะมัน tin เหมือนกันแหละก็น่าจะใช่แหละนะครับ โอเค ตรงนู้นก็มีนะ มีเพิ่มนะครับ แร่ tin นะครับ ไหนดูซิโอ้ creeper เออไอ้เชี่ยเกือบแล้วไง โอเค ต่อทางแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอ่ออันตรายแฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน โอ้ย creeper เชี่ยมาอีกแล้วเหรอ ระเบิดไป ระเบิด อ้าวโอเคระเบิดแล้ว ทำไมมัน delay จังวะเวลา creeper ระเบิดมันก็ delay นะครับ แปลกๆแฮะมันน่าจะเป็น bug แหละ หรือว่าผมมันเป็น bug ของตัวเกมวะ น่าจะเป็น bug ที่ลงจาก add-on แล้วมั้ง นะครับ โอเคผมขุดเหล็กไป นิดนึงแล้วกัน โอเคแล้วก็ขุดทองแดงไปด้วยนะครับ เผื่อมันเอาไปผสมแล้วก็ทำเป็นอาวุธใหม่ไงนะครับ โอเค อันนี้มีแร่ tin ใช่ป่ะอันนี้เป็นแร่ tin ใช่ป่ะใช่นะครับ มันอ่านว่า tin หรือว่าตีนวะน่าจะ tin แหละนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับพวกแร่แบบ พวกแร่ตารางเคมีเชี่ยอะไรเนี่ยโอเค เอาเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกัน creeper มาดิครับ ระเบิด โอเค ตรงนี้ดูมือเฮ้ย ตรง ตรง ตรงนู้นว่าจะมีแบบเหมืองราง รางรถไฟด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับ ดูซิมันทำอะไรได้บ้าง โอ้ tin helmet ชุดเกราะ อันนี้นะครับ ชุดเกราะ tin นะ เดี๋ยวผมจะทำเกราะก่อนแล้วกันนะครับ มันก็จะมีดาบด้วยนะครับ โอ้ มีอะไรอ่ะ มีขวาน อาวุธแปลกๆนะครับ อืม ถือว่าดีเลยนะ อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่โหลดนะ เชด อันนี้ อันนี้คือแบบอะไรวะ เออ เขาเรียกว่า shader ไม่โหลดนะ น่าเสียดายเล็กน้อยนะครับ มันเป็น bug นั่นเองนะครับ โอ้ damage แรงแฮะ พวกนี้ มีแต่อาวุธแปลกๆเพียบเลยนะครับ เอ่อ โอ้โห อันนี้บวกสิบเอ็ดเลยนะครับ บวกสิบเอ็ด damage นะ ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้บวกเก้า มีปืนด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ก่อนแล้วกัน บวกแค่สองเอง อ่ะ โอเค บวกแค่สองเองนะครับ ผมว่าชุดเกราะเหล็กยังบวกเยอะกว่านะ เพราะว่าชุดเกราะเหล็กบวกเกราะสามนะ ทิน ชุดเกราะทินนี่บวกแค่ บวกแค่สองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเผาทองแดงก่อนแล้วกันนะ ว่ามันจะได้ทองแดงแบบทองแดงมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะ สำหรับแบบถ้าเราลง add-on พวกนี้นะ โอเค ไหนดูซิ มีโล่นะครับ เอ๊ะ โล่มันต้องใช้ไม้อันนี้ป่ะ มันใช้อาคาเชียต้นอาคาเชียครับไม่ได้นะครับ ดูเหมือนว่าผมต้องใช้ต้นอันนี้ป่ะ ต้นที่ทำแบบต้นที่แบบเป็น เอ่อ ทุย ต้นที่ drop แอปเปิลอ่ะ เออ มันเรียกว่าต้นอะไรวะ ผมก็ลืมนะครับ โอเค ได้มาหกบล็อกนะครับ เอ่อ โอเค ได้ทองแดงนะครับ ดูซิทองแดงมาทำอะไรได้บ้าง อันนี้อะไรอะ แร่บอลเหรอ เอา tin มาผสมกับทองแดงนะครับ จะได้บอลนะครับ แล้วมันดีป่ะ เออ ไหนลองคราฟสิ อ๋อ มันก็จะเหมือน tin เลยนะครับ แค่มันเป็นแร่บอลนะครับ อือฮะ โล่ผมทำโล่ขึ้นมาหนึ่งชิ้นแล้ว ไหนดูซิ เปิดมุมมองบุคคลที่สามนะครับ ผมจะลองดูว่ามันจะเท่ไหม โอ้ เท่แฮะ ก็ยังดีนะ ถือว่าอันนี้คือแบบ skin ยังโหลดอยู่นะ <laughs> อ่ะ อันนี้บั๊กนะครับ ชิบหายละ ไม่เท่เลยแฮะ มันถือสองอันพร้อมกันอ่ะ เอ่อ what เออช่างมันแล้วกันนะครับ โอเค โอ้ มันถือโล่แบบนี้เลยเหรอ ถือว่าแปลกใหม่ดีแฮะ เอ่อ จะว่าไป skin ชุดเกราะไม่โหลดด้วยนะครับ ถือว่าแย่นะ เดี๋ยว เอ่อ เอาไว้เดี๋ยวผมจะ ถ้าจบสักประมาณ หนึ่ง อี พี หรือว่าสอง อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอด add-on ออกแล้วก็ใส่ใหม่นะครับ แต่ของพวกนี้มันไม่หายไปหรอกนะครับ ถ้าเราไม่ถอด add-on แล้วก็เข้าเกมมานะ ถ้าถอดใหม่แล้วใส่ใหม่ปุ๊บแล้วเข้าเกมก็จะอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค ผมไม่รู้ว่ามันจะแก้ได้เปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปแก้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสำรวจตรงแถวๆนี้แล้วกันนะ เผื่อจะมีแร่ใหม่ให้เราตามหาอยู่ก็เป็นได้นะครับ โอเค ตรงนี้มีแร่ทองแดงนะครับ โอเค ผมไม่เอาแล้วกัน มัน มันหาได้ทั่วไปอะ คือมันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแร่ถ่านนะ โอเค ไม่มีแร่ใหม่เลยเหรอ เอ่อ เอาเป็นว่าผมขุดถ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ มันจำเป็นนะ มันจำเป็นนะนะท่านผู้ชม ถ้ามันไม่จำเป็นผมก็จะไม่ขุดไปหรอกนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมว่าเอาไปมาผมขุดทองแดงไปด้วยดีกว่านะครับ ขุดทองแดงไปด้วยแล้วกันนะ โอเค เอ่อ ตรงนี้มีทางลงไปข้างล่างนะ ใช่ป่ะ โอ้โห ไม่ใช่ดิ มันทางวนมากับวันที่เดิมนี่หว่า อ่ะ ขุดถ่านไปเพิ่มแล้วกันนะครับ ขุดเยอะๆเลย ผมจะขุดเยอะๆนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้มี อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นมันแร่ใหม่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ้ creeper นี่หว่า ชิบหายเอ้ย เอ่อ อืม คิดทีผมไม่ไม่ไปตรงนั้นดีกว่านะมันอันตรายนะ โอเคผมผมมาทางนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้มีเหล็กนะครับเดี๋ยวผมขุดเหล็กไปด้วยแล้วกันเอาไว้ทำทั่งนะครับ เผื่อเวลา enchant ของอะไรจำพวกใหม่นะครับแล้วเราก็จะเอามาตีบวกกันนะครับเพื่อเพิ่มความเทพให้กับอาวุธนะหรือว่าของเครื่องมือนั้นๆนะครับ โอเค ขุดขุดไปเผื่อนั่นแหละนะเอาเอาง่ายๆนะครับขุดไปเผื่อนั่นแหละนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เอ่อตรงนี้มีแร่ใหม่ให้เราขุดไหมมีแต่แร่เหล็กแฮะ อย่างนั้นแร่ใหม่อ่ะเออแร่ใหม่อ่ะเออแร่ใหม่ที่เราไม่เคยเจอเออ ตรงนี้มีทางลงไปข้างล่างเดี๋ยวผมจะขุดลงไปข้างล่างแล้วกันนะครับ โอเค โอ้ขอโทษครับท่านผู้ชมผมผมกดอ่ะกดอะไรกดผิดนิดนึงนะครับ เฮ้ยแมงมุมสวัสดีพวก ดูเหมือนว่าดาบใหญ่มันจะตีอันนี้นะตีแล้วคือแบบ ทำให้เราตีแบบอ่อนแอลงนะก็ ก็ถ้าเปรียบในเสมือนในชีวิตจริงก็ เราจะเคลี้ยงแบบช้าๆนะคือแบบดาบใหญ่เวลาแบบทุยจะพูดว่ายังไงดีอะเวลาดาบใหญ่เราตีปุ๊บมันจะช้าใช่ไหมคือมันจะเคลี้ยงช้าใช่ไหมก็มันก็สมดุลแหละนะครับ damage แรงแต่เคลี้ยงช้านะครับ ในเกมมันก็ทำมาได้เหมาะสมดีนะ โอเคอันนี้เป็นแร่อะไรอะ แร่เชี่ยอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ดูเหมือนมันต้องมาเผาก่อนปะมันเหมือนแร่เหล็กเลยนะครับแต่มันแค่เปลี่ยนสีเป็นสีเทานะครับสีเทาออกดำๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆถ่านเลยดูไปดูมาแต่ก็ไม่ใช่เลย ดูเหมือนว่ามันต้องมาเผาก่อนแหละนะครับ ถึงจะเอามาใช้ได้ โอเคเดี๋ยวผมขุดเหล็กไปด้วยแล้วกันนะ ขุดเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็ก โอเค ตรงนี้ก็มีถ่านฮะ ขุดไปด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะขุดไม่ถึงฮะโอเคช่างมาแล้วกันครับ เราไปสำรวจข้างล่างกันดีกว่านะ spider เอ่อ มีซอมบี้ขี่คอกันด้วยนะครับ แล้วก็เป็น villager ด้วยนะซอมบี้ villager นะครับ โอเค ทำ torch เพิ่มแล้วกันนะครับ สำรวจแบบรวดเร็วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้มีทองแฮะ โอเค เราจะข้ามไปก่อนแล้วกัน เอ่อ ตรงนี้เป็นทางน้ำแฮะ โอเค ไม่ ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ อ่าฮะ ตรงนี้มีลาปิสด้วยนะครับ ใช่ปะ มันใช่แร่ลาปิสปะ ลาปิส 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 ใช่จริงๆด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ขุดโผล่ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง ไม่ แร่ใหม่ถือว่าเจอยากแฮะ ท่านผู้ชมผมว่ามันเจอยากแฮะ หรือว่ามันเจอง่ายแต่ผมไม่ค่อยเจอวะ หรือผมโชคร้ายไปเองวะ อ่า อ่าฮะ ซอมบี้ มาดิครับ มาดิครับ โอ้ย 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 ทำไมแม่งเยอะจังวะ ซอมบี้โผล่มาอีกสองตัว แถวนี้มีสปาชอมทุย สปาซอมบี้เหรอวะ โอ้ย ซอมบี้ติดอย่างมุมเลย ดูเหมือนว่าผมจะลิ้นพันกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชม พูดไม่ทันอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้มีซอมบี้ เอ่อ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรเลยแฮะ อืม โอ้ย creeper แม่ง มาดิ